สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผม Bird Nong Krating กันอีกแล้วนะครับและนี่ก็เป็นวันจันทร์นะเช้าวันจันทร์คาบแรกแปดโมงเช้าเลยอ่าวันนี้ก็มีงานรองรับเราอีกแล้วครับก็คือต่อจากเมื่อวานนั่นเองก็คือเมื่อวานวันอาทิตย์ที่พวกเราต้องมาวันนี้วันจันทร์ก็มาอีกเช่นเคยอ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเก้าอี้เก้าอี้ปูน อ่าเก้าอี้ปูน ที่เมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็คือเราประกอบแบบแล้ว แล้ววันนี้เราก็ต้องมาผสมปูนแล้วก็มัดลวดเหล็กนะครับอ่ะจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับคนที่หนึ่งเลยท็อปแคบหมูนะครับอ่าคนที่สอง
แคมมาแวว
แคม มาแล้ว อ่ะอย่างแรกเลยที่เราที่เราต้องทำกันนะก็คือ ตัดลวดเหล็กนะครับประมาณนี้แต่เราก็ตัดไว้ครึ่งหนึ่งละนี่ นี่นะครับ หลังจากนั้น ลวดเหล็กเส้นยาวจะอยู่ตรงนู้น เราต้องไปดัดอีกนะครับอ่าอันนี้คือแบบเมื่อวาน เราต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาให้ดู เป็นครั้งเป็นคราวนะครับอ่า นี่นะครับ ตอนจันทร์ทำงานแต่เช้าก็เป็นประมาณนี้แหละครับชีวิตของเด็กช่างอุตสาหกรรมศิลป์หากใครว่าเด็กช่าง ไม่ทำอะไรเลยพูดผิดพูดใหม่นะครับเพราะว่าพวกเรา ทำนะครับนี่เห็นไหมครับ
มาเนี่ย สปอนเซอร์เข้าผมหน่อยกินทุกวัน
เฮ้ยปิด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 กันเป็นอ่าสปอนเซอร์นะครับอย่าลืมข้าวของแคมป์หมายแตกด้วยเฮ้ยแคมป์มาแล้ว เขากินทุกวันจริงๆนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมก็เห็นกินทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะครับโอ้โห อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเถอะครับว่าจะเป็นไงบ้าง <laughs> อ่ะอย่างแรกป้าแคมป์บ้างไปดัดลวดก่อน อย่าง
ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ
<laughs> อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันคลิปเร็วๆ อันนี้คือที่ดัดลวดของเรานะครับ
เดี๋ยวผมพามาดูการดัดลวดนะครับ
นี่ อ่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ วัดเหล็กนะ อันนี้เป็นขาขาขาโต๊ะครับ
ขอหนึ่งนะครับตัด
หกสิบห้าครับ หกสิบห้าครับ พอได้หกสิบห้าแล้วนะครับเรามาเนาะ เราขีดเส้นนะครับเนี่ยเส้นที่ผมขีดไว้นะครับ จากนั้นดัดครับ
ปึ๊บโอ้โหตรงครับสวยงาม ต่อไปครับ
ประมาณต่อครับ
นี่นะครับ
เอวหกสิบห้าครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งครับ มันไม่ซื่อครับมันไม่ซื่อ
อันนี้ก็จะเป็นประมาณของโต๊ะนะครับ อันนี้โต๊ะหินอ่อนเฮ้ยโต๊ะหินปูนที่เราต้องทำกันอ่า เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาทุกคนไปวิธีตัดเหล็กของการทำเก้าอี้ ปูนกันเถอะ
Let's go.
อ้าว let's go ป้าไปกันต่อ ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำอ่า เก้าอี้นะครับเป็นตัดเหล็กเก้าเก้าอี้นะครับกับครอบนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการทำกันเดี๋ยวว่าเราทำอะไรกันบ้าง
มาครับแล้วมาพบกับผมนะครับทอคอมอท็อปแคบหมูนะครับผม วันนี้เราจะมา ทำม้านั่งกันนะครับ เริ่มจากการตัดเหล็กกันเลยนะครับผม
เท่าไหร่เหรอ ร้อยห้าอ่ะ
ร้อยห้าเซนครับ
นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ วัดก่อนนะครับ ปึ๊บตรงนี้ อ่า อืม แล้วก็ขีดเส้นไปเลยนะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าเซน เป๊ะเด้อ่ายัน อันนี้คือเราจะตัดเหล็กกันนะครับสามเส้นนะครับอ่าเราใช้สามเส้นอ่าต่อไป ผมจะต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ตัดรวดเดียว นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าอีเหลืองตัดเหล็กนะครับเรามาดูกัน อย่างแรกเลย นี่ อ่ากว้างๆนะครับนี่ ใส่เลยตรงเส้นแบบนี้ อ่าพอมั่นใจก็ ตัด มาเข้า เอาเอาอีกทีนะครับเอาอีกทีเอาอีกที สนิมอาจขึ้นเกลือหน่อยนะครับ อ่ารอบนี้ได้แน่นอนวันพูดที่อ่าเห็นไหม เบิร์ดบอกแล้วมันต้องเป็นแบบนี้อ่าต่อไปเส้นที่สอง ห้า เส้นที่สอง และเส้นสุดท้ายเส้นที่สาม อ่าทุกคนครับหลังจากที่เราได้สามเส้นแล้วอ่าหลังจากที่เราได้สามเส้นแล้วนะครับเราก็จะเอาไปดัดเหมือนโต๊ะเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นเลขลงหน่อยเพราะว่าเราจะทำเป็นเก้าอี้แบบนั้น ส่วนเรื่องดัดนะครับผมจะให้แคมมาแววเป็นคนดัดนะครับและจากจากนั้น ผมก็จะเป็นคน มัดลวดนะครับกับท็อปแคบหมู อ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับขอตัดคลิปไปก่อน
มาครับเรามาดูช่างแคมป์ดัดโต๊ะกันนะครับผม โบกมือทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับช่วยตามหาเพลงนี้ให้ผมหน่อยครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการมัดลวดเส้นครับที่เอาไปใส่ในเครื่องแบบนะครับอ่ะประมาณนี้ครับดูครับอ่า อย่างแรกเลยเราต้องทาบก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวแคมเราจะสอนมัดนะครับ หนึ่งทาบทาบเสร็จแล้วนะครับนี่ประมาณนี้องศาออกมาให้พอดี เห็นไหมครับ นี่ครับ จากนั้นเราพันด้วยเลือดไอ้ลวด <laughs> ลวดครับเราดูอ่าขั้นตอนแต่ละคนพันครับ
ล้น ล้น
<laughs> เป็นกากบาทไปนะครับอ่าเป็นแบบนี้ อันนี้เราต้องให้มันแข็งแรงก่อนนะครับก่อนที่จะใช้ครีม มัดจุกอีกที
<laughs> ทุกคนครับช่วยตามหาเพลงนี้ให้ผมหน่อยครับ ไอ้แกนั้นหนึ่งตาคือนาเก นะซาฮิกิเนมาเอ
เจียว
เอ
<laughs> อ่าประมาณนี้ครับ นี่พอให้มันตั้งได้ก่อนหลังจากนั้นเราค่อย ค่อยต่ออันอื่นที่เหลือนะครับ
ถ้าถามพวกผมพวกผมเป็นคนบ้านไหน ตอบไปเลย
ผมคนเหนีย
<laughs>
บ้านผม ห้องเล็กเส้น
แบบอื่นไปห้องไม่อย่างวะ
มาถึงห้องเล็กเส้นเลย
<laughs>
ใช่เลยเลยจริง
อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันครับ อีกอีกเยอะเลยนะครับ
อีกเยอะ
อีกเยอะนะครับ อ่าจากนั้นผมจะช่วยเพื่อนแคมของเรา อันนี้ อันเดียวด้วยเหรอ สี่อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
ดูลวดหน่อยครับ
ลวดนะครับนี่ครับ ดูสภาพมือนะครับ หากโดนลวดบาดนะครับ ก็เข้าโรงพยาบาลครับ เป็นบาดทะยักได้เลย นี่นะครับ พันแบบนี้สำหรับผมสูตรผมจะเป็นแบบนี้ อ่า ขึ้นมาอันนี้ นี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ของ
อันนี้นี่สูตรผมหรือเปล่าครับ
<laughs> สุดท็อปครับ สุดท็อป อ่าเป็นแบบนี้ นี่ แต่ถ้าเป็นสูตรแคมป์นะครับ ของแคมป์จะเอาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ อ่า ทุกคนดู
อะไรวะ
นี่นี่ นี่ครับของแคมป์จะเอาแบบนี้ก่อน
แต่ถ้าผู้รับเหมาครับ
นี่ อ่าถ้าใครสนใจ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับชุดละ
ติดต่อ
สองพันห้าร้อย บาท
ได้ครับผม ผมจะทำให้เองกับมือเลยนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับประมาณสองชุดนะครับเพื่อเอามาใส่เก้าอี้ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการผสมปูนกันด้วยนะครับ สัดส่วนน้ำเท่าไหร่ทรายก็หินต่อปูนเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ทอบแคบหมูของเราได้ตักทรายนะครับเราจะตักประมาณหกคู่นะครับ นี่นะครับ
แปดครับ
เออแปดคู่ครับแปดคู่
หยอกครับหก
นะ กวนตีนนะครับไอ้คนนี้ นี่นะครับเราก็ใส่ที่ของเรา ตรงนี้ครับทำงานแต่เช้าครับอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ครับไม่ขยันไม่ได้นะครับ
เพราะต้องขยันเท่านั้นอ่ะ แคมป์ของเราก็จังหวะนี้มัดลวดต่อไปนะครับ
แคมป์คนงานนะครับ
<laughs> สองคู่นะครับ
ลุยครับลุยครับไม่เลือกงานไม่ยากจน
นี่ครับไม่เลิกงานไม่ยากจนนะครับ
จบไปมีงานท
<laughs> ไม่มีงานทำอ่ะ
โอ๊ตเอาเอามันจุกครับ
นี่นะครับก็สำหรับพวกเรา คนหล่อๆนะครับคนหล่อก็เหมาะสมกับหล่อปูนนะครับ เอาสามนะครับสี่
ผมยังไม่ได้มัดมันมัดแน่นเลย แน่ครับ
สี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ครูหนึ่งนารินนะครับ นี่ อันนี้นักเรียนสำหรับม สี่ทับสี่ เดี๋ยวจะให้นักเรียนม สี่ทุกคนมาช่วยทำนะครับ น่าอ่าน่ะ เดี๋ยวข้ามสองเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำนี่ทุกคนเลย
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น <laughs> ไม่มันต้องเก่งใจนะ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปตัก หิน หินเราใช้เท่าไหร่ครับพี่ท็อป
สามคู่ครับ
สามคู่นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ผมรับประกันเลยว่า ปูนโต๊ะปูนโต๊ะเก้าอี้ของเรา ไม่มีวันพัง เกินสามสิบปีด้วยซ้ำรับประกันอยู่ที่นี่เลยเพราะทำเองกับมือลวดแข็งหนาตึก นี่นะครับ
คอนกรีตเสริมเหล็กครับ
เออคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเส้นของเราเนี่ยหนาเท่านิ้วก้อยของเรานะครับ ครับคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้าย คู่บ่าวที่เธอฝันคงไม่ใช่บ่าวอุตสาหกรรมศิลป์น่ะ <laughs> ครับสุดท้ายครับหลังจากที่เราเสร็จนี้เราก็จะเอาเอาไว้ตรงนั้นกันเรายังไม่ผสมนะครับเราจะเอาไปคั่วกับ ปูนปูนของเรา ปูนของเราก็อยู่อันนี้ นี่นะครับอันนี้ปูนของเรา ครึ่งครึ่งกระสอบก็พอสำหรับเก้าอี้สองตัวผมว่านะ นี่เพราะพวกเราทำเกินเกินสิบชุดละ พวกเราทำกันเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนของเรา อ่ะเดี๋ยวให้ครูท็อปกลับเดี๋ยวผมจะยกอันนี้ให้นะครับ
เอเอเอมานา มานา
ปุ๊บ
เบิร์ดอย่าหันหลังให้กล้องนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เทใส่เด้อ หมดเลยนะ อยู่กับเราไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่สะอาด <laughs> อ่ะ จากนั้น
นี่นะครับนักศึกษาครู
นักศึกษาครูครับ
ฝึกไปทำงานอาชีพครับ ก่อสร้าง
ผมบอกไม่อยู่ครับ
เราทำได้ทุกอย่างครับครูอุตสาหกรรม
อ๋อก็เขาพบเกษตรมาแต่
ตั้งกล้องก่อน นี่เว้ย
นี่นะครับคือการคนพูนคนพูนคนพูน คนเมืองจะเรียกว่าคนพูนนะครับ
แล้วคนไทยล่ะครับจะเรียกว่าอะไรครับ
ก้นปูนครับ
ก้นปูน เราก็จะอ่าผมจะบอกเลยว่า เราใช้ทราย ทรายหกคู่แล้วก็หินอีกสามคู่นะครับ แล้วก็ปูนปูนครึ่งกระสอบนะครับเราจะโคนให้ปูนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเป็นสีเทา ห้ามให้มีสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าเนื้อปูนจะไม่แข็งนะครับ และมันจะเป็นการยึดเกาะที่ไม่ดี ฟังผมครับฟัง Bird Nong Krating เบิร์ดบอกแล้วใช่ไหมทำแบบนี้ อ่ะ ดูครับ การทำแบบนี้เราต้องใจเย็นใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับอย่างเช่นแคมนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือแข็งแรงนะครับ เหล็กของเราแข็งแรงมีคุณภาพใครสนใจสินค้า สองพันห้าร้อย ก็อีกสองตัว ติดต่อสอบถามพวกผมได้นะครับ พวกผมทำให้ส่งถึงที่นะครับ ใช่ไหมครับคือเราหลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จนะครับเราก็ให้อ่าน้ำมันใกล้ก่อนนะครับใกล้กับปูน
ใกล้ใกล้
แล้วใกล้ <laughs> มันใกล้กับปูนก่อนนะครับและจากนั้นเราก็มาคลุกเคล้ากลายเป็นเหมือนคุกกี้ครับอ่าซีเรียลตอนเช้าดู ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่ะหลังจากนั้นแคมป์ก็เชิญกินอร่อยจากการ พับเลย รีวิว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  ปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
ไม่สปอนเซอร์ไม่สามารถเปิดได้นะครับนี่
ผมบอกไปเหี้ยมันดัง
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ วันๆของพวกเราที่ต้องมีการทำงานทำงานทุกอย่างทำงานเสร็จแล้วก็ต้องมาสอนสอนเสร็จแล้วก็ทำงานสอนทำงานทำงานสอนทำงานวนไปนะครับโอ้โหสายครูช่าง มันก็เหนื่อยนะครับก็ธรรมดาสู้บ่าวพระราของเธอไม่ได้ก็เป็นได้แค่อุตสาหกรรมศิลป์ทำงานงงๆตัวเปื้อนไปวัน
ไอ้นั่นมันยิ้มหวานเหมือนเราไหม
ไอ้นี่ไอ้เหี้ย
ช็อกโกแลตตีนเขียว
สวัสดีครับอันนี้แขกรับเชิญอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นม สี่ทับห้านะครับเมื่อกี้สี่ทับสี่เรามีแขกรับเชิญให้นักเรียนเสริมสร้างทักษะในการผสมปูนอ่ะคนละอัน เอามาก่อนเอา
น่าจะเต็มใจกี่โมง
จับ เอาเอาเอาคน
โอ้ ย
ค่อยๆนะเออแบบนั้นแหละดีๆอันนี้ก็คือเสริมทักษะ
โอ้ ย
ครูเบิร์ดใช้แรงงานเด็กนะครับ
ใช่ค่ะเขาใช้แรงงานเด็ก
ไม่อันนี้คือครูสอนให้พวกเราแบบว่าทำเป็นเพราะว่าวิธีการทำประมาณนี้
โอ้อยู่บ้านก็ทำอยู่แล้ว
ไม่อันนี้คือเสริมทักษะแล้วบอกว่า
มาโรงเรียน
ถ้าครูอื่นถามใช่ไหมว่าเราทำอะไรบ้างก็ผสมปูนได้ประมาณนี้เห็นไหม
โอ้ยไง ไม่ได้มันจะเข้าอ่ะ
เดี๋ยวพอมาเข้ามาข้อมือเราเราก็จะเป็นคนเก่ง
มันเหมือนใจหนืดอย่างนั้นแล้วควักควัก
ค่ะ
เข้าใจไหม
ควักเลยได้หรอ
ประมาณนี้
เข้าใจ อ่ะ
อีกคนหนึ่งหนีไปไหนน่ะ
ไปแล้วใครกินไก่วะ
อ่าประมาณนี้นะครับ
โอ้โหกินไก่
กูไปส่งมาซื้อไก่หน่อย
อย่าเป็นเกา
ฮะ
ไปไหนนะ
อ่า นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราเริ่มดีแล้วเราก็เอามา
เราจะได้ที่ดูเนื้อปูนนะครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ความละเอียดนะครับ
ทำน้ำ เอาโกโบทำน้ำ
ความละเอียดแค่ไหนดูนะครับ อันนี้คือ
เฮ้ยที่พอความคนเอาโกโบยัดกัน
อันนี้หอมมากนะครับอันนี้คือถ้าหอมขนาดนี้
นี่คือความข้นของปูนนะครับ
ไม่อย่า อันนี้คือความหอมนะครับก็ถือว่าปูนนี้ออกมาเนื้อโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองชิมก่อนนะครับ ไม่ได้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 
เฮ้ยเสียงในหัวกินจริงเนี่ยบ้า
บ้านอยู่ดินแดงเหรอ
อ้าว
อ๋อได้แล้วนี่นะคะ
ตรงไหนอ่ะ
จะพามาดูเพื่อนหนูภูเอ่อ
ไฟแดงเนี่ยทางปลายอ่ะ
กวนปลูนะนี่อันนี้เอิญติกา
อ๋ออันอันอันนั้นกูไปแล้วกูกูกูไปมาแล้ว
อันนี้จันทาราช
นี่ก่อน
ค่ะทำกับเพื่อนสองคนค่ะ
นี่อันนี้คือคนใช้แรงงานเด็กนะ
ไม่ได้ใช้ก็บอกว่าเสริมทักษะให้พวกเรา
จ้า
อ่ะเดี๋ยวเราอีกคนนึงคนถือกล้องเดี๋ยวเรามาอ่าเทปูนตักใส่แม่แบบให้ครูนะ
ถูกต้องคือทำถูกต้อง
นี่นะใช้แรงงานเด็กนะ โอ้น่าสงสารจังเลย
เอ้ย เออเอ้ยว่ะ
ไหนเช็คความโคตรหน่อย
มาได้ห้ามห้ามเนี่ยขาดมาได้
เป็นหมื่นเลยเด้อ
โคโคซิสก่อนนะ
ไอไอเอิญเอิญเอิญขยับให้คุณนิดนึง
ขยับซอง
นี่อะค่ะ
กูนี่อันนี้กันน้ำก่อน
กันน้ำไหมเดี๋ยวเราเช็คลงไปในปูน
ไม่ได้การน้ำประกันปูนการน้ำแต่ประกันปูนมาได้
อันอันนี้กันน้ำแต่มากันปูนอะ เดี๋ยวแข่งเนาะคือเนาะ
เฮ้ย นี่นะครับครูเบิร์ตให้เด็กผู้หญิงผสมปูนนะครับ
อันนี้ก็คือการเสริมสร้างทักษะให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนการรอนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างคือการปูนนะครับ โอ้
ก่อนจะใส่ ใส่ไปก่อน ทา
ทาน้ำมันเรียบร้อยครับ นี่ครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับของคลิปนี้ก็คือ การเอาปูนเข้าใส่แม่แบบนะครับ
บอลบอลสี่เดี๋ยวกี่คนอ่ะ
ไหนครับขอดูหน้าคนหล่อด้วยได้ไหมครับ
คนหล่อไหนรู้หน้าคนหล่อนะนี่
หล่อแล้วครับ
เด็กที่
ทำไมเราพูดภาษากลางแล้วมันสาบเหนือเหนือได้ไม่รู้นะครับ
อ๋อเพราะเราเป็นคนสาบเหนือ
ผมว่าติดหนึ่งในท่านอ่ะ
หลังจากนี้เราก็มาทำสู่ขั้นตอนการทำโต๊ะก่อนครับก็เก้าอี้ก็เรียบร้อยเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับอ่าทุกคนรอชมดู
ผมว่าติดหนึ่งในท่านอ่ะ
อันนี้ก็คือชิ้นงาน โพแดงเลยสำหรับโรงเรียนนี้อ่าเป็นเก้าอี้สำหรับปูนต่อไปโต๊ะโต๊ะก็จะมีขนาดที่ประมาณสองเท่าของเก้าอี้นะครับเพื่อความแข็งแรงอย่างนั้นนะครับแข็งแรง ทนน้ำทนฝนทนแดดทนทุกอย่างนะครับผมผมรับประกันเลยบอกว่าสิบปีไม่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนครับ ดีของแท้แน่นอนแข็งแรงมุ่งมั่นครับสุดยอดอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเก้าอี้เมื่อกี้เลยครับ
ผม ลอง โอ้โห
เหมือนเก้าอี้เมื่อกี้เลยแต่ว่าขนาดของมันก็จะใหญ่กว่า
เดี๋ยวผมว่าจะลองพอของขนาด
เก้าอี้ ครึ่งหนึ่งอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาทำ โดยที่ไปนู่นเลยครับใส่โต๊ะที่อาคารอาคารไหนวะ อาคารสี่เลยนะครับอ่ะรอติดตามชมดูนะครับขั้นตอนก็เหมือนกันทำเก้าอี้เมื่อกี้เลย
รถ
รีวิวโรงเรียนหน่อยครับผม
รถรถ
โรงเรียนดีมีคุณธรรม
ตูดเป็ด ตูดเป็ดใส่ไอ้อย่างก็รถไอ้ล้อวิบากสมัยครับ
นี่นะครับ
ขึ้นเนินอย่างซิว
เหล็กของเราที่จะทำโต๊ะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
โอ้โห
และนี่คือสีหน้าของคนที่มัดนะครับ นี่คือ Bird Nong Krating หน้าตาไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับเหมือนจะเหนื่อยครับมาโรงเรียนนี้เหมือนเบิร์ดจะเหนื่อย
มาตั้งแต่เจ้า เหนื่อยเหนื่อยทำตั้งแต่เจ้าแล้ว
แต่คนนี้ครับคนนี้นี่ไหวชิวนะ
ขยันขันแข็งคนเนี่ย
น้าน้าแคมมาเวว
หมาย แค่หมายแตกมาแล้วยอดที่ไหนกันเนี่ย
น่าแค่หมายแตกครับ
นี่ครับ
นักตกปลาชื่อดังย่านแม่แตงนะครับคนนี้
หรือว่านะนะ หรือว่าหน้าแคมป์หมายหมายลุงลังเหรอ